ชื่อที่เกี่ยวข้องกับกอตุเลเนี่ยมันจะมี คำที่ถูกนำไปใช้เช่นว่า กอตุเลซึมโด
อ๋
นะ
อที่อยู่ตรงหน้าอกของกองกำลังเคนยู
ก็ ใช่ ใช่
กองทัพเคนยู
กอตุเล Army นะ
กอซูเรียมี่
ชื่อที่มีนัยยะเกี่ยวกับกองทัพหรือทหาร
ครับผมอืม
นะแต่ว่าน่าสนใจที่ว่าทำไมเขาไม่ใช้คำว่า คาเลนปากญอ
อืม ถึงมือดุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ซึมโดใช่ไหม หรือปากญอซึมโดคือกองทัพกะเหรี่ยง
อ่า
หรือทหารกะเหรี่ยง
ครับผมอืม
นะ แต่ว่าเขาใช้คำว่ากอตุเลซึมโด
ครับใช่ คือ ครับผม
กองทัพแห่งกอตุเล
อ่าใช่ใช่
นะ กอตุเล Army กองทัพของ
กอซูเล
กอตุเล
อ่า
ผมว่าอันนี้มันน่าสนใจ
แจ้ง ครับผม
มันน่าสนใจมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเฮ้ยกะเหรี่ยงเองก็ยอมรับการมีอยู่ปกยอเองเนี่ยนะก็ยอมรับการมีอยู่ ของตัวตนของชาติพันธุ์อื่นๆในพื้นที่เหล่านั้นด้วย
ครับ อื ม ครับผมอืม
นะดังนั้น ถ้าเรามองว่ากอตุเลซึมุโด
ครับ
หรือกองทัพกอตุเลเนี่ยนะ หรือกอตุเล Army เนี่ยหรือกองทัพ กอตุเลเนี่ย มันมีนัยยะว่าควรที่จะเป็นหรือเป็นกองทัพของคนที่อยู่ในดินแดนกอตุเล
อืมอืม
เช่นว่ามอญใช่ไหม
อืม
พม่าหรือปะโอกะเหรี่ยงต่างๆเนี่ยพออยู่ในดินแดนนี้กองทัพนี้คือกองทัพที่ปกป้อง ดินแดนกอตุเล
ครับผม
เป็นกองทัพที่จะต้องดูแล
รวม ครับผม
ไม่ใช่ว่าดูแลกะเหรี่ยงนะในกองทัพกอตุเลมันจะต้องมี
ครับ
ความหลากหลายของ
ครับ
ชาติพันธุ์เพราะว่า
อืม
คนเหล่านั้นมันมีส่วนได้เสียร่วมกันเนี่ยนะ
ครับอืม
พอคิดอย่างนี้ปั๊บมันก็ดีไว้ ถ้าบอกว่ากองทัพกะเหรี่ยงเนี่ยในพื้นที่เหล่านั้นมันก็มีทั้งมอญ
มีทั้ง ใช่มีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นเขาก็อาจจะรู้สึกว่ากองทัพนี้
นะ มีชาติพันธุ์อื่น
อาจจะไม่ใช่กองทัพของเขาไม่ใช่กองทัพที่ปกป้องประชาชนของเขาพอเป็นกอซูเลียซึ่งใช้เป็นชื่อกลางแล้วกันเป็นชื่อกลางมันก็ให้ความรู้สึกว่าเออเป็นกองทัพของทุกๆคนเป็นกองทัพของส่วนรวม
ๆใช่ใช่ ถูก ถูก ใช่ใช่ เป็นกองทัพของทุกคนที่อยู่ในดินแดนเดียวกัน
ใน อยู่ในแดนเดียวกัน
พื้นที่เดียวกัน
วันนี้เดียวกันครับ
แล้วคนเหล่านั้นนะประสบชะตากรรม
เหมือนกัน
ร่วมกัน
เหมือน
เหมือนกันทุกร้อนเหมือนกันนะใช้ทรัพยากรร่วมกันนะทรัพยากรป่าไม้ที่ดินต่างๆก็ใช้ร่วมกันการถูกช่วงชิง
อืม ครับผม ครับ
ทรัพยากรพื้นที่ นะการได้รับผลกระทบจาก
ครับ
ทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่คนเหล่านั้นที่อยู่ในดินแดนกุตุเลเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบร่วมกันหรือถ้ามันควรที่จะได้ใช้ทรัพยากรร่วมสมบัติร่วมกัน
ครับ ครับผม
นะมันก็ต้องใช้ร่วมกันแบ่งปันกันอย่างทั่วถึง
ใช่ใช่
คือ ผมมองเรื่องพื้นที่กอตุเลและ
ครับผม
ดินแดนกับผู้คนกอตุเลในมุมมองแบบนี้จริงอยู่คนกะเหรี่ยงเราเนี่ยเยอะ
ครับ
นะแล้วก็มีการจัดตั้งเป็นองค์กรที่เข้มแข็ง นะทั้งด้านการเมืองหรือทั้งวิถีวัฒนธรรมก็มีความเข้มแข็ง